ตอนนี้รถน้องมีปัญหานะครับ แจอยู่นี่ แต่ว่าสัญญาณไม่เจอ เหมือนตอนที่อยู่กำแพงเพชรเลยอะสององศา Good morning ทุกคน Good morning คุณสมัย แต่ละคนสภาพยังไม่ตื่น <laughs> คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนขึ้นดอยสุเทพดอยปุย ขึ้นไปยังขุนช่างเคี่ยนนะครับ เพื่อเดินทางไปชมพญาเสือโคร่งกันนะครับ ช่วงนี้กำลังบาน เดี๋ยวไปชมกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่รถแล้วนะครับทุกคน อุณหภูมิตอนนี้ที่เชียงใหม่ภาคพื้นเนี่ย สิบแปด องศานะครับ เราอยู่ที่ระดับความสูง สามร้อยสี่สิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล เอ๊ะ ทำไมผมขนลุกวะ หนาวครับผม นี่เขาก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะฮะ เตือนก่อนครับลูกพี่ อันนี้ขนอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่มีเลยเลย แต่ขี้เกียจถอดออก
อืม กระเป๋าเปล่า ผมว่าพี่ต้องมีแหลกท้ายครับ กล่องท้ายว่ะ ชีวิตน่าจะดีขึ้นกว่านี้เนาะ
อยากได้แหละครับ
ด้วยที่ว่ารถเพิ่งออกเนาะ ทำอะไรไม่ทัน ก่อนเดินทางด้วยแหละ เดี๋ยวได้ข่าวว่าวันนี้จะไล่สเตอร์ด้วยป่ะฮะ
จะไล่จากสี่หกเป็นสี่เจ็ด
เพิ่มหลังหนึ่งฟัน
อืม บอกว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง
จัดไปฮะ ก็เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวผมจะพาพี่สมายไปซื้อแสงชัยอะไหล่พาณิชย์ครับผม เดี๋ยวผมก็จะซื้อน้ำมันเครื่องมาให้น้องจีด้วย รอบนี้ใส่ผมใส่เชลมานะ ผมรู้สึกว่ามันมันลื่นมากสำหรับสำหรับเชลอะเอามาใส่น้องลิ้นจี่นะ คันอื่นผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาใส่ลิ้นจี่อะของเชลนี่แบบผมเห็นค่าเฉลี่ยหน้าจอที่มันขึ้นเรียลไทม์ผมรู้เลยว่าเออเครื่องมันทำงานดีขึ้นเยอะเลยนะ อ๋อ คันนี้ใส่โมตี้มานะฮะ ลูกหกสิบ ไซส์ห้าสิบ เป็นลูกที่สองของคันนี้ละ ของผมทำยังไม่ทำอะไรนะครับ คันนี้น้องวาวยันบ่อยนะฮะ เนื่องจากว่าน้องเขาขนหนักมากๆนะครับ ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะขึ้นดอยสุเทพด้วยสภาพนี้เหมือนกันนะ เพราะว่า เอ ดี บี ผม <laughs> และยางในทริปนี้นะครับ ที่ผมใส่มานะครับ ก็คือเป็นยาง Quick นะครับ ตัวนี้ Quick รหัสรุ่น จี อาร์ สองสองแปด นะครับ เป็นยางกึ่ง อันนี้จะเป็นของประมาณคลาสหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ลายยางก็จะประมาณนี้นะครับ สวยดีนะครับ ดอกค่อนข้างหนานะครับ เข้าโค้งบอกเลยว่ามันมาก ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าไวนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่บนดอยปุยกันอีกทีนึงนะครับ มาดู ตอนนี้รถน้องมีปัญหานะครับ กุญแจอยู่นี่ แต่ว่า สัญญาณไม่เจอ เขียวอยู่นะ เหมือนตอนที่อยู่กำแพงเพชรเลยอะ ฟิลเดียวกันเลย อันนี้ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ารีโมทก็เพิ่งเปลี่ยนถ่านวันนั้นแหละกำแพงเพชรยังไม่ถึงอาทิตย์นึง กดไปเรื่อยให้ติดแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปร้านซ่อมเนาะ ว้าย กดไปแล้ว
ขอผมขอไปซ่อมรถกัน
อ่ะซ่อมแล้วก่อนแล้วถ้าเสร็จเร็วก็ตามขึ้นไปแล้วกัน
ได้ได้ได้
โอเคครับสู้ๆนะ เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันต้องติดสัก
สักสัก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันจะติดเลยลองถือกุญแจวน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 ดูไหม
ไม่เดี๋ยวเขาวน
เออเวียนเทียนอ่ะ
เหมือนเราเดินหาสัญญาณเลย
ติดไหมพี่ไมค์ โอเคเดี๋ยว น้องเอาเราไปซ่อมก่อนเนาะ ไม่เป็นไรทริปนี้บันเทิงหน่อยหน่อย
บันเทิงทุกคลิปเลย
<laughs> บันเทิงทุกทริป <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ นะครับ เป้าหมายเราคือขุนช่างเคี่ยนนะครับ มาลุ้นกันว่าน้ำมันจะพอป่ะเหลือสามขีด โอ้ยวันนี้ฟ้าเปิดสวยนะครับเนี่ยวันนี้ แต่ก็ เห็น พี เอ็ม อยู่นะ ขึ้นดอยสุเทพกันนะครับ นู่นนั่นน่ะนะครับก็คือดอยสุเทพ ผมไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพนานแล้วอ่ะทุกคน ตื่นเต้น <laughs> นี่นะครับด้านหน้าเราก็คือ ครูบาศรีวิชัยนะครับตรงนี้เลย ว้าว ไปเราขึ้นดอยกันนะฮะ โอ้ฝรั่งเขาก็วิ่งขึ้นดอยด้วยเนาะ ไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพนานมาก จริงๆดอยสุเทพนี่ก็เป็นอีกดอยหนึ่งนะครับที่ น่าขี่มากนะครับถนนโอเคโอ้อะไรครับเนี่ย มันคือรถอะไรอะเมื่อกี้จักรยานเหรอ อ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บนึง อยากแวะกินเลยไหม หรือไปก่อน โอเค โค้งมันดีว่ะชอบชอบ เราใกล้ถึงตรงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ อีกประมาณสองโลมั้ง อุ้ยน้ำตก นี่นะครับก็ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะขึ้นไปข้างบนผมว่าน่าจะโอเคหน่อยนะ ตรงนี้เขาก็จะมีสมมุตินะถ้าคนแบบไม่ชินทางนะครับผมจะบอกว่าหลังจากนี้ทางมันจะแคบนะครับที่จะเข้าไปขุนช่างเคี่ยนซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไร รถบริการพาขึ้นไปด้วยนะครับ ขี่เลยวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมานิดนึงนะ ก่อนถึงลานฮอเนี่ยมันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยๆร่มเย็นมากครับหนาวด้วยตอนเนี้ย สิบหกองศานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น ลานจอดฮอนะครับ ไปครับขึ้นกันต่อ หลังจากตรงเนี้ยคือทางมันจะแคบมากนะครับต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะฮะ ต้องใช้แต่ตลอดนะครับเพราะว่ามันหักศอก แล้วก็ ถนนแคบ โอ้ยโคตรสวยอะ ว้า ถนนสวยมาก ผ่าน เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องผ่านตัวอุทยานแห่งชาติดอยปุยดอยสุเทพด้วยนะครับ ตรงนั้นจะมีลานกางเต็นท์นะครับ ที่มองลงไปเห็นเมืองของเชียงใหม่ด้วยนะฮะ แต่ถ้าจังหวะดีนะ เราจะเห็นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ สิบสี่องศา โคตรสวยอะ นี่มาละดอกพญาเสือโคร่ง ข้างบนนะฮะ ถึงแล้วนะครับลานกางเต็นท์ดอยปุยของเราละ อุ้ย ดอกพญาเสือโคร่งบานสีชมพูเลย โอ้ยยังสวย ไหนๆผมก็ได้มาจอดที่
ลานกางเต็นท์ดอยปุย
อ่าตรงนี้เรียกว่าลานกางเต็นท์ดอยปุยของอุทยานใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ปีนึงมันจะเปิดหกเดือนหกเดือนหรือแปดเดือนนี่แหละ
อืม
จำไม่ได้
แล้ววันเนี้ยผมชอบต้นนี้มากฟูสุดอะไรสุดอะซูมเข้าไป เนี่ย สวยมากนะครับ ตรงนี้คือลานจอดรถนะฮะ คือสวยมากครับ ตอนนี้คือพญาเสือโคร่งฉ่ำมากๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศตรงที่ ลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ นี่เลย โอ้โห ตรงลานกางเต็นท์ก็ชมพูแล้วนะ ซูมเข้าไป ตอนนี้ก็อุณหภูมิสิบห้าองศานะครับ เย็นสบาย อันนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวใช่ไหมพี่ เป็นจุดที่ต้องติดต่อแล้วก็กางเต็นท์หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ก็คือตรงนี้แหละเนาะเดี๋ยวไปดูจุดกางเต็นท์หน่อย ไม่เคยมากางตรงนี้เลย อุ้ย มันฉ่ำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยวันเนี้ย แสดงว่าตอนนี้น่าจะบานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบมกราเจ็ดศูนย์
ตลาด
ไม่ใช่ หกแปด หกแปดพอ
พูดไปพูดไป
เฮ้ย feel มันก็คล้ายๆม่อนสนที่อ่างขางอยู่นะ
ขายขาย
คล้ายๆคล้ายๆบรรยากาศคล้ายๆ
แต่กูว่าวิวมันสวยกว่า
เพราะว่ามันเห็นไฟในเมืองตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่มันสนมันจะมีต้นไม้ที่แบบบังๆอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่โอ้ย ดอกฉ่ำมาก ดูดิ โอ้ย
โอ้
ถ้าจำเคียนบาร์นี่รถติดน่าดูเลยค่ะ
น่า น่าจะใช่ครับ
ตอนนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปถ่ายแล้ว
อ๋อ พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงเนี้ยบานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงกลางเดือนกุมภาเลย แต่ว่าที่ขุนช่างเคี่ยนหกสิบเปอร์เซ็นต์เองนะ ก็ว่าอยู่ทำไมรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่คือบรรยากาศลานกลางเต็นท์นะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตรงนี้บอกว่าขุนช่างเคี่ยนยังไม่ได้บานร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะยังไม่สวยเท่าตรงจุดอุทยานเนี่ย แต่เดี๋ยวยังไงก็เข้าไปดูกันแล้วกัน สองกิโลโผล่มาตอนนี้ก็สีชมพูเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้บานตูมสวยเหมือนตรงอุทยานนะครับโอ้ย แต่ก็ได้อยู่นะมันต้องถ่ายตามตามแสงแดดอาจจะสวย อันนี้พอเราถ่ายย้อนแดดมันจะไม่สวยเลย นี่ครับ ตรงนี้ถ้ามันบานร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะเป็นอุโมงค์ มันจะเป็นอุโมงค์ต้นพญาเสือโคร่งสวยๆเลยนะครับ อันนี้มันกำลังขึ้นนะ แต่ละจุดก็บานไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละปีนี่เราอยู่ที่ขุนช่างเคี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศในนี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันยังบานไม่ร้อยนะ แอบเสียดายนะครับ ไป เดินเข้าไปข้างในกัน ผมว่าตอนนี้ดอยปุยสวยกว่านะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะบานเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นสีชมพูเป็นหย่อมๆนะครับ บนเขา ค่อนข้างสวยงามนะชื่ออะไรลูก ที่นี่ก็จะมีจุดจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับ กระต่าย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสำหรับขุนช่างเคี่ยนนะครับสำหรับดอยปุยดอยสุเทพเนี่ยก็จะมีประมาณ สองสาม จุดนะครับที่เราสามารถจะถ่ายรูปกับดอกพญาเสือโคร่งสวยๆอย่างเงี้ยได้ นะครับจุดแรกก็คือลานกางเต็นท์ดอยปุยนะฮะ จุดที่สองก็คือระหว่างถนนนะครับมันจะเป็นอุโมงค์ต้นพญาเสือโคร่งที่เราผ่านมาเมื่อกี้แหละและอีกจุดหนึ่งก็คือ ที่นี่นะครับ ขุนช่างเคี่ยนบางวันโชคดีหน่อยนะครับเราก็จะเจอหมอกพร้อมกับพญาเสือโคร่งแต่หมอกมามันจะไม่สวยนะครับเพราะว่า แดด มันจะทำให้ดอกนะครับโดดเด่นอยู่แล้วนะจังหวะที่คลิปลงแล้วผมว่าน่าจะดีละ น่าจะสวยละยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟตรงหมู่บ้านอีกนิดนึงนะครับแล้วเราค่อยเดินทางลงไปเก็บของนะครับเพื่อย้ายโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวพาพี่ไมค์ไปเปลี่ยนสเตอร์นะครับแล้วก็ไปดูรถน้องเต้ด้วย ตอนนี้รถน้องเต้ อยู่ศูนย์เรียบร้อยละ พอช่างมากดติดเฉยนะครับน้องบอกขี่ไปศูนย์เรียบร้อย อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศหมู่บ้านช่างเคี่ยนนะครับ ตอนนี้หาร้านกาแฟทานก่อนนึงนะครับเราจะได้รีบลงไป เช็คเอาท์นะครับโรงแรมเก่า นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะร้านกาแฟนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านช่างเคี่ยนนะครับ Fresh Coffee and Tea and Toilet and Coffee and ช้อนส้อมไปเข้าไปข้างในกัน เอ้ยมีอาหารด้วยเว้ย มีพีชด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้
มีแต่พีช
อะไรก็พีช
อะไรก็พีช
นั่นแหละเล่นเองเจ็บเอง <laughs>
อเมริกาโน่พีช
นั่นแน่อเมริกันโลพีช
ไม่ไม่หวาน
มีไก่ด้วย ไก่เขาล็อกขาไว้นะเนี่ยกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก เฮ้ยพี่มันมองกล้องว่ะ
ไปทำอะไรถ่ายไก่เหรอ
ใช่ ไก่มองกล้อง
เล่นกับไก่แล้วล่าสุด
กุ๊กกุ๊ก
บินมาไงเนี่ยเราฮะ
ด้านหลังร้านกาแฟก็จะมีต้นพญาเสือโคร่ง นู่นนะครับ ไกลๆแล้วก็เฮ้ยแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้บานร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มองไปในหลืบเนี่ยอ่ะมองเข้าไป มันเป็นเมืองน่าจะเป็นฝั่งแม่ริมหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ถ้ามองจากตรงนี้เราอยู่สูงมากเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะครับของกามินความสูงตอนที่เราอยู่เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองเมตรจากระดับน้ำทะเล อันนี้ก็ไก่ อ้าว อ้าวไอ้ขาวบินหนีเฉย เหมือนที่นี่เขาเลี้ยงไก่ประมาณเนี้ยเนาะ กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก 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 เอาเอาเอา ไก่ที่นี่เชื่องเนาะ ไอ้ จิกอีกไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้มันจิกกล้องมันจิกกล้อง วอห้ามจิกกล้อง นี่นะครับ มาแล้วชาไทยของผม เดี๋ยวเราลงไปเช็คเอาท์โรงแรมเก่ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่สมัยไป ไล่สเตอร์ใหม่ อ๋อถ้าลงห้วยถึงเท่าไปทางนี้ โอเคกลับทางเดิมเดี๋ยว โหตอนนี้วัดพระธาตุคนเยอะมากครับ ส่งหัวใจส่งหัวใจ ถึงข้างล่างแล้วฮะเดี๋ยวเราไป เช็คเอาท์แป๊บหนึ่งนะ ใกล้เที่ยงละ อ่ะสรุปเป็นอะไรครับ
ไอ้เหี้ยถามรอบสอง
เพิ่งกดกล้องครับผม
โอเค
เป็นที่เบ้ามันนะพี่
อ๋อเบ้าไม่ไม่เจอสวิตช์ไม่เจอสัญญาณกุญแจเนาะ
ใช่
อันนี้เปลี่ยนกุญแจด้วยปะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่
อ๋อใช้กุญแจเดิมแต่ว่าใช้ใส่รหัสใหม่
ใช่ ใช่
ประมาณนั้นเนาะ
น่าจะใช่
โดนเท่าไหร่นะสองพัน
สองพันสอง
สองพันสองนะครับ
สองสองห้าศูนย์
สองสองห้าศูนย์เบิกอะไรแท้เลยนะฮะ ก็นั่นแหละโอเค
แล้วซ่อมอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเดี๋ยวน้องจะขึ้นไปขุนช่างเคี่ยนนะครับสลับกัน เราลงมาแล้ว
เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้
อืม
น้องกำลังจะขึ้นไปสองคน
โอเคครับ สู้ๆครับ เจอกันตอนเย็น
จัดไปครับ
<laughs> เรียบร้อยทุกคนผมในน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ละรอบนี้
น้ำมันเครื่อง
ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับรถผมได้ดีก็เลย จัดไปแล้วของพี่สมัยก็ได้สเตอร์มาป่ะ
ได้สเตอร์เบอร์สี่สิบเจ็ดแล้วก็ล้างโซ่ ตัวฉีด ตัวฉีดล้างเบรกด้วย
อืม
อ่ อันนี้อันนี้ไม่มีสปอนนะฮะ
นี่ซื้อเองเนาะ
ซื้อเองซื้อเองบอกไว้ก่อน
นี่ครับได้เบอร์สี่เจ็ด
ได้
เพราะว่ารถเดิมเท่าไหร่นะสิบสิบสามเหรอสิบสี่สี่
สี่สี่หก
รถเดิมสิบสี่สี่หกเติมไปเป็นสิบสี่สี่เจ็ดนะครับ เพื่อรับน้ำหนักของ
เขาบอกว่าน่าจะชนลมได้ดีขึ้น
ชนลมได้ดีขึ้น โอเคจัดไปฮะ ขากลับน่าจะวิ่งได้ร้อยหนึ่งอยู่เนาะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะได้ประมาณร้อยสี่
ไม่ถึงร้อยหก
ไม่ไม่ถึงร้อยหก
ไม่ถึงร้อยสิบ
ครับ
ครับ โห ขัดร้อง เอ้า ทำไมทางที่มันตัดมาเป็นคอนกรีตวะอย่าบอกนะ